เจริญพร สาธุชน ผู้มีศรัทธาทุกท่านวันนี้ก็ได้ขึ้นรถ มาแล้วเดินทางมาจากจังหวัดสระแก้วจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้จะเข้า ปากลำห้วยขาแข้งตอนนี้ก็จะ ขึ้นรถมา วันหนึ่ง นะไกลอีกหนึ่งคืนแล้วก็มาลงเรือต่อเรืออีก เข้า วัดปากลำห้วยขาแข้งการเดินทางที่ยาวไกลอีกวันหนึ่ง
หนักเกินไป
เริ่มห้าวแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้ห้าวจัด
เจ็ด
เรือคว่ำเรือ
เอากระทิบทีนะ ที่นอกนะคนมันตกใช่ป่ะแล้วตามท่อน้ำมันแตกอ่ะน้ำป่า ต้องมานั่งลอยน้ำ ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นกายทิพย์ไปแล้ว มันต้องรอ
อ่า พูด
โมทนาอย่างเดียวใช่ไหมพระอาจารย์ใช่ป่ะ
พูดพูดถึงถ้า
ถึงจะซื้อได้อะ
การการเดินทางมันก็ไม่ใช่ง่ายนะแต่
ใช่เนี่ยถ้ามาเนี่ยจะมาดูแม่น้ำมาดูทะเล
แต่แต่ทำไม ทำไม ทำ
แล้วถามว่ามาดันด้นมาเพื่ออะไรกัน
เออ
บางคนมาเจตนาผิดหมดเลยนะ
เออ
เดี๋ยวพระอาจารย์เนี่ยพอจะสร้างวัดได้เนี่ย ได้แต่ละเม็ดกินแต่ละก้อนพอจะได้เรือสักลำเนี่ยวัดศรัทธาจะเข้ามาแต่ละครั้งแต่ละปีนะจริงป่ะพระอาจารย์ถ้าไม่ใช่เพียรปฏิบัติ
สุดยอด
นะพระกรรมฐานใช่ไหม
สุดยอดแล้วว่างั้น
เทวดาจะไปนำมาไหมพระพรหมจะไปนำมาไหมใช่ป่ะ นี่แหละ แล้วสร้างบนถนนเนี่ยผมก็ว่ามันธรรมดา พี่ก็สร้างได้พระครูบาก็สร้างได้อาจารย์ก็สร้างได้หมดอ่ะแต่ถ้า ถ้าไปสร้างในเนี้ยพอจะเอาหินลงเรือมาพอจะได้ปูนมาสักลูกหนึ่งใช่ป่ะ แล้วโบสถ์สเตนเลส
ว่า
สร้างเนี่ยเนี่ยพระอาจารย์สร้าง เนี่ยน้ำเนี่ยเวลาน้ำลดเนี่ยตอโผล่ เอา เขาก็มาลงเรือนะ นะมาจะมาข้อโคตร
คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องบริกรรมตลอดครับภาวนาตลอด ยืนเดินนั่งนอนมันก็ถ้า ขนาดถ้าเราทำจนชินแล้วนะคุณเจ้าพอนึกมันก็จะภาวนาไปในตัวเองเลย ในใจของมันไป ไอ้ตัวนี้เราก็ทำงานทำอะไรก็ทำไป แต่ตัวในมันก็ทำงานของมันคือภาวนาไปเรื่อย แล้วต้อง
ตั้งแล้วแก้ตัววันเดียวไม่คุ้มครับเพราะฉะนั้น การทำบุญต้องทำให้ครบ ทั้งเจ็ดวันถึงจะได้กำไร เราก็
คณะเพคณะเรือต่างๆนะท่าน เรียนเชิญทางนิมนต์กราบราชนิมนต์
และนี่ก็ได้เดินทางมาถึง <coughs> จุดไคลแม็กซ์ ไม่ถึงกับไคลแม็กซ์ดีเขาบอกว่าเป็นน้ำตก หรือว่าเป็นจุดที่มาเอาทรายก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่าได้เดินทางมาถึงที่หมายแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไร อ้าว มีการผิดพลาดนิดหน่อยเปลี่ยนจุด เทียบท่าใหม่นะครับเพราะว่าทางนี้เดินค่อนข้างลำบาก เป็นโขดหินนะฮะ อ่าถ้าไปเดินทาง โคกนู้นก็จะเดินง่ายกว่านะครับ เทียบท่าใหม่อีกรอบ และนี่ก็คือความสามัคคี ของพระคุณเจ้าและญาติโยมและแม่ขาว ที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ตักทรายขนทรายเข้าวัด ในงานปริวาสกรรม บำเพ็ญเพียร แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ คืนสุดท้ายน้องสุดท้องก่อนที่จะจากกัน ในงานปริวาสกรรม ของวัดปากลำขาแข้งหรือวัดโบสถ์สแตนเลส คืนสุดท้ายหลวงพ่อ ก็ได้เชิญ นิมนต์ พระ ปริวาสกรรมทุกรูปมาสวดมนต์ ทำวัดเย็นพร้อมกันหน้า หลวงพ่อเงินไหลมา หลวงพ่อใหญ่ นะวัดโบสถ์สแตนเลส อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศ ก่อนจะเริ่มสวดมนต์ หลวงพ่อ เงินไหลมา วัดโบสถ์สแตนเลสหรือวัด ปากลำขาแข้ง ขณะนี้ กำลังเดินทางออกจากวัด โบสถ์สแตนเลสหรือวัดปากลำขาแข้ง ได้นิมนต์พระคุณเจ้า มาลงแพ เตรียมเดินทาง ไปยังท่า เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นรถ แยกย้ายกันไปทำภารกิจของตนเอง งานปริวาสกรรม วัดปากลำขาแข้ง ก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดี เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ ทำวัดเช้า บนเรือแพ อ่าตอนนี้ก็ มาเทียบท่าแล้วนะครับผมมาสว่างที่ท่าพอดีอ่า บรรยากาศ แพริมน้ำนะอ่าตอนนี้คณะสงฆ์ก็กำลัง จัดเตรียมภารกิจหลังจากฉันภัตตาหารยามเช้าแล้วก็ อ่าเตรียมตัวลง ขึ้นแพหรือลงแพอ่าถึงโบกแล้ว เดินทางไป ฉันภัตตาหารเพลที่ อ่าเจ้าภาพ หลักของงานปริวาสอ่าร้านบุญสงฆ์อะไรอ่า ก็เป็นบรรยากาศนะครับ